รสชาติแบบไทยไม่มีใคร ลืม
ใหม่ สิงห์เรดเลมอนโซดา
เห็นไหมครับทริปนี้
ตั้งแต่เราตามรสชาติไทยไปไปที่ไหนมาบ้างนะครับ
ต้องพูดก่อนว่าเราโชคดี เราโชคดีที่ เราได้มาอยู่ที่นี่ เราได้มาเห็น แม่ทองคำ ที่แบบว่า เราไม่รู้จักเลย
กวนห่อหมกค่ะ
ห่อหมก
ห่อหมกปลาน้ำดอกไม้ค่ะ อาทิตย์ทำสองครั้ง
ทำไมทำสองครั้งครับคุณแม่
ก็มันทำในหมู่บ้านเนี่ยเนาะ มันไม่ใช่ว่าเราจะมีมีบ้านที่ฝั่งฝางเหมือนอย่างกันในเมืองไง เราก็ไปทำตลาดนัดมั่งอะไรมั่งเนี่ย เดี๋ยวนี้อย่างนี้มันก็ทำได้แค่เนี้ย พอทำมากเกินไปอ่ะเรามันก็เบื่อถ้าเป็นวันอาทิตย์วันเสาร์เนี่ยเราก็ทำวางขายหน้าบ้านบ้าง
ลูกชายพี่โออย่างเงี้ย
ครับ
ไม่รู้จักเลย แต่เราเจอเขาอบอุ่นเหลือเกิน
พอได้คุยกับแม่จิตอ่องจำได้ไหม
ใช่โฮมสเตย์เขานอกโฮมสเตย์แม่จิต
แม่จิตบอกความในใจ กับเราที่พี่คิดว่า แกไม่เคยบอกใครมาก่อน
ใช่
ชื่อแม่จิตค่ะ
แม่จิตครับที่นี่ที่ไหนครับแม่
ที่เขานอกโฮมสเตย์ค่ะ โฮมสเตย์ก็วิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านเหมือนกับว่าที่พี่พี่น้องๆมาเยี่ยมกันอะไรอย่างเงี้ย
คือ คุณอยากได้แบบไหนบนเกาะช้าง
อ่าอย่างบ้านตาเกลือไงครับ
ใช่บ้านตาเกลือโหอยู่ในสถานที่ที่ดี แต่อาหารยังคงความเป็นพื้นบ้าน
บ้านตาเกลือก็คือเป็นร้านอาหารที่ เอ่อเป็นอาหารพื้นบ้าน
ครับ
ที่ปรุงด้วยวัตถุดิบของพื้นบ้านจริงๆค่ะ
จะเป็นร้านส้มตำพี่ดาวที่ตลอดการเดินทางของชีวิตแกมาเปิดร้านมาสิบสี่ปี
ร้านส้มตำเจ๊ดาวค่ะ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านด่านใหม่ค่ะ ลงจากเรือเฟอร์รี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานะคะ ก็ประมาณหกกิโล ก็จะถึงตรงหมู่บ้านด่านใหม่ค่ะ
ขับมาเรื่อยๆเดอะสปาเกาะช้าง คือ คุณอยากได้แบบไหนบนเกาะช้าง หรือแม้กระทั่งการที่เราไปพักชัยเชษฐ์รีสอร์ท มีแหลมชัยเชษฐ์มีพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกในที่เดียวกัน ยาวมาจนนี่เลย หมู่บ้านสลักข้อ
ร้านป้าแจ๋ว
ใช่
อาหารไทยต้อง Thai SELECT
ชื่อร้านครัวป้าแจ๋วสลักคอกค่ะ
แล้วคนที่พูดล่ะครับ
ชื่อพี่แหมวค่ะ
เป็นอะไรกับป้าแจ๋วครับ
เป็นลูกสาวจ้ะ
ทำไมไม่เอาชื่อตัวเองตั้งล่ะครับ
เอ่อ พ่อกับน้องสาวเขาเป็นคนตั้งเนี้ยค่ะเหมือนเหมือนร้านก่อตั้งมาโดยพ่อกับแม่
ตรงนี้ติดริมน้ำเลยอ่ะมันเป็นน้ำริมน้ำตรงเขาหรือป่าโกงกางนะครับผม
มันเป็นน้ำทะเลเลยค่ะน้ำทะเลมัน
อ๋อไม่ใช่น้ำก่อยอะไรตรงนี้ work
ไม่ใช่เป็นน้ำทะเลเลยค่ะ
แต่มีป่าโกงกางอยู่เป็นแบบเป็นวิวสวยงามเลยครับ
มีค่ะ ค่ะ
แล้วผมเห็นเนินสันทรายด้วยอ่ะ
เนินสันทรายอันนั้นเกิดจากการดูดล่องของเรือดูดล่องจ้ะ
เอ้าเหรอฮะเขาดูดทำไมครับผม
อ่า ดูดล่องมันตื้นเขินนะจ๊ะเวลานั้นแล้วเรือมันเข้าไม่ได้
ที่ร้านขายอะไรครับผม
ก็ขายอาหารปกติธรรมดานี่แหละค่ะ
เรียกว่าพื้นบ้านได้ไหมครับ
ขาย พื้นบ้านได้ไหมเหรอ ได้นะ เพราะว่าเหมือนบ้านเราอยู่อาศัยเองอะ อืมแต่ก็แต่จะได้เปรียบตรงที่ว่ามีเรือเองแล้วก็พ่อออกไปหา
อ๋อเป็นประมงเหรอฮะ
เอ่อ เป็นประมงค่ะ
มาแต่ดั้งเดิมแล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้คุณพ่อก็ยังไป
ยังทำอยู่ค่ะ
คุณแม่ได้ปรุงอาหารด้วยไหมครับ
ปรุงบ้างเป็นบางครั้งค่ะเวลาป้าไม่อยู่เงี้ยส่วนมากแล้วก็จะเป็นปรุงกับป้าสองคนแล้วก็จะมีอาเตรียมจัดจานแล้วก็แม่คอยเตรียมเอ่อพวกวัตถุดิบเครื่องปรุงอย่างเงี้ยให้ค่ะ
อ๋อนี่อันนี้คนในครอบครัวหมดเลยนะครับ
เอ่อไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะแต่เป็นญาติกัน
ก็มารวมตัวกันทีหนึ่งเวลาเปิดร้านใช่ไหมครับ
อ่า จ้ะ อ่าค่ะเหมือนทำเหมือนทำในครอบครัวอย่างเงี้ยจ้ะ
เมนูที่ขายส่วนมากก็เป็นของทะเล
อ่าใช่เป็นของทะเล
เมนูหลักๆที่ วันนี้ที่รสชาติไทยเห็นอะไรบ้างนะครับ
ปลาต้มส้มระกำแล้วแต่ว่าลูกค้ามาช่วงไหนเจอปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปลากระบอกต้มส้มระกำจะเข้าจะเข้ากันเอง
จะจะจะ อรรถรสจะนุ่มนวลกลมกล่อมกันมากที่สุด
อืม เขาเขาจะดีกว่าค่ะแต่ปลาเนี้ยจะมีกั้งนิดนึง
ก้างจะเล็กหรือเยอะใช่ไหม
มันเป็นกั้งใหญ่ กั้งกั้งในตัวมันเลยเออ
อ๋อ
เอาผัดพริกแกงทะเล
พริกแกงแน่นอนเลยไม่ต้องถามตำเองแน่โขลกเองแน่
ตำค่ะแม่แม่ตำเอง
แม่ตำแล้วแต่ตำคนเดียวซะด้วยไม่มีใครตำได้เท่าแม่เป็นไปได้ไหมครับ
เขาปรุงให้ได้ค่ะแล้วก็ช่วยตำ
แล้วมีอะไรครับ
เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อันนี้อร่อย ก็ใช้ปลาหมึกตัวเดียวกันป่ะครับปลาหมึกกล้วย
<laughs> ใช้ปลาหมึกตัวเดียวกันค่ะใช้ปลาหมึกอันเดียวกันไซส์เดียวกัน
เออทำไมถึงถึงเอาเมนูนี้บรรจุลงมาในอาหารพื้นบ้านกุ้งชุบแป้งทอดผมถามลงทุนซื้อหม้อท่องหม้อทอดเลยแสดงว่าอันเนี้ยไม่อย่าเพิ่งมาเพิ่งมา
อาค่ะ เพิ่งมาค่ะเพิ่งมา
ใช่ไหมฮะเหตุผลครับฝรั่งเยอะใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่าก็มีเหมือนมีน้องคนหนึ่งอ่ะเข้ามาแล้วก็บอกว่าพี่อาหารน่ะเหมือนเมนูมันน้อยไปนะอ่ะก่อนมานั่งคุยกันอาเขาก็เลยบอกงั้นเราก็เพิ่มกุ้งชุบแป้งทอดไปแล้วก็หมึกชุบแป้งทอด
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยเราเราจะรู้ได้ยังไงว่าช่วงไหนลูกค้าเยอะ ลูกค้าน้อย
ก็ อย่างอย่างอย่างหนูก็ทำอยู่ตรงเนี้ยมาประมาณเกือบปีนึงแล้วเดี๋ยววันที่สี่ สี่เมษายนนี่ก็ชนปีแล้วก็เหมือนเราก็พอจะรู้ได้บางว่ามันจะมีลูกค้าเยอะช่วงไหนก็จะเป็นช่วงวันหยุดจะทำได้ทุกคนเลย
ถือว่าเป็นอาชีพหลักไปหรือยังตอนนี้หนึ่งปีที่ผ่านมา
ยังค่ะ ยังไม่ใช่อาชีพหลัก
ยังมีอย่างอื่นงานอื่นใช่ไหมครับ
เรามีอาชีพอื่นเป็นหลักอยู่เพราะว่าอย่างหนูก็บางทีไม่ค่อยได้อยู่บ้านวิ่งไปกับผู้ใหญ่บ้างอะไรบ้างเนี้ยค่ะก็ก็อยู่ได้แหละแต่ว่าไม่ได้มากจนเกินอย่างนั้น
ก็เหลือไม่ได้หวือหวาอะไร
อืมใช่ค่ะ
แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเงินจำนวนเล็กน้อยที่เหลือนั้นน่ะมาใช้จ่าย
ใช่ ใช่ค่ะไม่งั้นแล้วมันมีแต่รายจ่ายออกอย่างเดียว
ไม่งั้นก็ เราก็เลยหยุดไม่ได้ไงก็เลยต้องทำ
อืมใช่
โธ่
ก็ประมาณนั้น
น่ารักจังเลย
<laughs> แต่เหมือนว่าเราก็ต้องทำควบคู่ไปกับการ อ่ากับงานตัวเองด้วยต้องควบคู่กันไปด้วยอย่างเงี้ย
รสชาติไทยเป็นกำลังใจให้จริงๆครับและจะมาเยี่ยมอีกครั้ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และที่สุดเลยก็คือขึ้นมา วันนี้คือ มันคือคำตอบ ของเกาะช้างแล้วแหละ
วิวที่นี่มันสุดยอดจริงๆเนี่ย
มันบ่งบอกเลยว่า
เห็นไหม มองไปเห็นถึงนู่นนะฮะไอ เกาะกูดเลยเลยครับ เสียงนกร้อง เสียงความเงียบ อย่างที่พี่ฟุกบอกเมื่อกี้เนี่ยว่า มาที่เนี่ยมันไม่มีอะไร
แต่ความมันไม่มีอะไรนี่แหละ คือมันคือความพิเศษ พี่ฟุกคือหนึ่งคน ที่เคยไปอยู่กรุงเทพ แต่ที่สุดแล้วสิ่งที่เขาตามหามาตลอดชีวิต มันคือที่บ้านของเขา เกาะช้าง
พอรสชาติไทยเข้าถึงร้าน Attitude ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทั้งเรื่องเลย สิบห้านาที เพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่า ทุกคนต้องมาฟังความสงบ ไม่มีสัมภาษณ์ได้ยินอย่างนี้เลยทั้งเรื่องสิบห้านาทีดูไหมฮะ คนดูอาจจะงงนะนึกว่าเบรนเบรนอยู่ที่บ้าน แต่ที่นี่บนเขานะพี่ฟุกนะ
ใช่ครับ
แล้ว ไม่มีไฟฟ้าใช้
ก็ช้านิดนึงครับที่นี่ อย่างหนึ่งผมผมช่างทุกขั้นตอนนะครับ มันก็เลยรู้สึกช้าไปหมดเลย <laughs> บางคนมาไม่เข้าใจก็อาจจะดูหงุดหงิดหน่อย ว่าทำไมลีลาเยอะ
มีมีมีหงุดหงิดด้วยเหรอ
<laughs> ก็พอมีครับบางทีเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องทำทีละแก้วอะไรเงี้ย
พี่ฟุกคิดอะไรครับทำไมถึงเกิดความตั้งใจ มีแรงบันดาลใจถึงขึ้นมายังที่ดินข้างบนนี้เพื่อทำสิ่งนี้ครับ
เอาจริงมันเกิดจาก จากว่างแล้วไม่มีอะไรทำแล้วก็เข้าสวนครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็พอวันหนึ่งเข้าสวนแล้วก็ ด้วยความที่ชอบกินกาแฟกันทั้งบ้านครับพ่อกับแม่ก็ชอบอะไรเงี้ย ก็เข้ามาก็ เริ่มจากทำกาแฟกินกันเองนั่นแหละครับพอทำกินกันเองเสร็จก็ โพสต์ Facebook เล่นๆบ้างอะไรบ้างครับสนุกสนุกว่าวันนี้ร้านเปิดนะลูกค้ามารอแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็มีพ่อกับแม่ <laughs> นั่งกินอยู่ มันก็เลยทำให้หลายคนอยากมากินอยู่บนนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้ตั้งใจทีแรกครับแต่ก็แอบคิดไว้ว่าวิวเนี้ยอยากให้คนได้เห็นบ้างอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็ไม่ได้ถึงคิดถึงขั้นว่าจะเป็นคาเฟ่อะไรใหญ่โตครับเหมือนเราเริ่มมาจาก ความชอบก่อนครับไม่ได้คิดว่าจะเป็นธุรกิจ อยู่ดีก็สร้างถนนเข้ามาอยู่ดีก็สร้างบ้านอยู่ดีก็ซื้ออุปกรณ์กาแฟอะไรเงี้ยฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอต้องมาเปิดกิจการจริงทุกอย่างมันแทบจะครบแล้วอะไรเงี้ยครับก็แค่เติมมาอย่างให้มันสมบูรณ์สำหรับการเป็นร้าน
ไปเรียนความรู้นี่มาจากไหนครับหรือหัดมาตั้งแต่ วัยรุ่นแล้ว
ก็เริ่มจากชอบกินกาแฟครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ทำเองไม่กี่เมนูหรอกครับแต่พอวันหนึ่งต้องเป็นร้านอะไรเงี้ยครับ ก็เลยค่อยๆฝึกค่อยๆศึกษาค่อยๆหัดมาครับ
ต้องศึกษาแล้ว
ประมาณนั้น
ตอนนี้มีความชำนาญการอย่างดีเยี่ยม
ผม
กี่
ผมเป็นคนทำกาแฟที่คุยภาษากาแฟกับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
เพราะมันตามอารมณ์เรา
ผมเอาตัวอย่างนี้ดีกว่าใช่ครับเพราะว่ามันเริ่มมาจากตัวเราเองเลยเงี้ยครับแต่รู้แค่ว่า อ่ะ รู้แค่ว่าทำ ทำยังไงแค่แค่รู้สึกมันตั้งใจที่สุดนะครับผมว่าความอร่อยคนเราไม่เท่ากันนะครับแค่น้ำหนึ่งขวด คนหนึ่งก็บอกอร่อยคนหนึ่งก็บอกไม่อร่อยแล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ค่อยพยายามจะไม่พูดว่ากาแฟผมมันดีแค่ไหน perfect แค่ไหนอะไรยังไงแต่ให้รู้แค่ว่าที่ตรงนี้ครับมันยากมากในการที่จะมีร้านกาแฟ แต่ว่าการที่จะไปเลือกหาเฟ้นหาวัตถุดิบ มาทำอย่างเงี้ยผมตั้งใจที่สุด ประมาณนั้นครับ แล้วก็แค่ตื่นเช้ามาเข้าใจธรรมชาติของกาแฟของแต่ละวันแค่นั้นเองครับ แค่วันนี้ตื่นเช้ามาบดออกมากาแฟเป็นแบบนี้ <laughs> ตั้งช็อตออกมาเป็นแบบนี้อะไรแค่นั้นก็พอแล้วครับมันอาจจะไม่ต้อง perfect มากแต่ว่า มันโอเค <laughs> สำหรับ สำหรับเมนูนั้นแล้วผมว่าโอเคแล้วครับ บนนี้ยังไม่มีไฟฟ้าครับมันก็
ที่นี่ไม่มีเอาเป็นว่าไม่มีไฟฟ้าดีกว่า
ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีไฟฟ้าดีกว่าครับแต่โอเคเราก็ ของบางอย่างที่มันจำเป็นจริงๆเพราะว่าอย่างเช่นบดกาแฟเนี่ยเคยบดมือแล้วครับเคยบด บดมือแล้วก็มันกลายเป็นว่า มันเหนื่อยมากครับมันเหนื่อยมากก็เลยจำเป็นต้องใช้บดไฟฟ้าเข้ามาแล้วก็จำเป็นต้องหากำลังไฟสำรองมาใช้อะไรเงี้ยครับ
พี่ฟุกครับที่นี่เปิดปิดยังไงหรือยังเวลายังไงบ้างครับ
เปิด สิบเอ็ดโมงครับประมาณนี้แล้วก็ปิดประมาณห้าโมงเย็นครับ เหตุผลที่เปิดสายเลยเพราะว่ามัน
มืดเร็ว
พระอาทิตย์ขึ้นมุมนี้ครับแดดมันส่องเข้ามานี่หมดเลย
อ๋อ
ใช่ใช่ คือทุกสิ่งทุกอย่างมัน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 เหมือนมันหนุนกันหมดเหตุผลที่ผมต้องเปิด สิบเอ็ดโมงเพราะผมไม่สามารถผมไม่มีไฟฟ้าผมไม่มีไฟฟ้าผม กั้นไม่ได้
ไม่มีแอร์
ผมกั้นไม่ได้เพราะกั้นมันจะอบอ้าวเมื่อกั้นไม่ได้ผมจะเก็บของไม่ได้ผมต้องขนของไปกลับ เกือบตลอดอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าเกิดว่า <laughs> ผมเปิดเช้าทั้งๆที่ฐานลูกค้าจะมาจากฝั่งนู้น เขาก็ไม่ได้มาเช้ากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะมากันสิบโมงสิบเอ็ดโมงกว่าที่ต่างชาติจะขี่มอเตอร์ไซค์มาขับรถมากันอะไรเงี้ยที่นี่ก็ร้าน A l t i t u d e เจ็ดสิบเก้า ครับก็ หลักๆเคยดูดูในแฟนเพจแล้วกันครับจะมีหลายๆอย่างอยู่รายละเอียดในอยู่ในนั้นครับ Google Map ก็ได้ครับสมมุติถ้าจะมานะครับประมาณนั้นแต่ถ้าไม่ได้จริงๆมาถึงหมู่บ้านสลักเพชรครับเกาะช้างเลี้ยวซ้ายถามชาวบ้านครับทุกคนจะชี้มาที่นี่ครับ
น้ำมะขามเปียกเข้มข้น ตราไร่ทิพย์
เนี่ย บางทีมันไม่ต้องพูดเยอะเพียงแค่แบบเราหลับตาเรารู้เลยว่า นี่มันคือคำตอบจริงๆผมพูดเลยว่ารสชาติไทยมาคราวนี้ มัน เขาเขาออกนอกกรอบมากเขาเขาพิเศษมากเลย เขาอยากจะท้อนความเป็นรสชาติไทยเนี่ยออกมา อย่างเช่นแกมาคราวนี้ นี่คือรสชาติแบบเกาะช้าง
ไม่ได้คุยแค่อาหาร แต่ วิถีชีวิตของความเป็นไทย
ใช่
แกสะท้อนให้เห็นหมดเลยครับ
อันนี้ของพี่เขาจ่ายแล้วก็เขาฝากของทีมงานอ่ะพันหนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะพี่อ๋องพี่อ๋องเขาเลี้ยงเนี่ยเขาฝากไว้ให้เนี่ย
ฝากมาเท่าไหร่ป้ากอย
ตั้งพันหนึ่งน่ะ
พันหนึ่งน้อยไปป้ากอย
ไม่ยังเหลือเลย
ก็จริงๆแล้วนะคะถ้าถ้าทั้งประเทศตอนนี้คือทุเรียนกชนีเกาะช้างถือว่ามีชื่อนะคะแล้วก็เป็นทุเรียน จี ไอ
จี ไอ คืออะไรครับพี่สาว
เออเป็นสิ่งบ่งบอกทางภูมิศาสตร์นะคะทางลักษณะทางภูมิศาสตร์คือจะมีที่ไม่ไม่ซ้ำใครถูกต้องค่ะประมาณนั้น
ที่เกาะช้างเท่านั้นเกาะกลาง
ถ้าเป็นชะนีตอนนี้ได้ตอนนี้จะจะได้ชุดอันนี้ค่ะ
ก็ โอนะครับขอบขอขอบคุณทีมงานรสชาติไทยนะครับ ที่ได้มาถ่ายทำรายการ แล้วก็ได้แชร์ เรื่องราวต่างๆสู่กันและกันเลยนะครับ
คุณแม่ด้วย
กับคุณแม่ก็แชร์ไปแล้วเมื่อเช้าครับผมก็เพิ่งช่วงบ่ายวันนี้โชคดีได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับยังไงก็ <laughs> อย่าอย่าอย่าหักโหมกันมาถล่มทลายร้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวของจะไม่พอนะครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ subscribe ติดตามรายการรสชาติไทยด้วยนะคะ ได้มีโอกาสมาปรุงอาหารให้รสชาติไทยชิมวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้มีมานะตั้งใจที่จะทำ แล้วก็ใส่ใจกับงานที่เราทำก็ ประสบผลสำเร็จทุกท่านถ้าถ้าทำแบบนี้อดทน
อยากจะรู้มากเลยแล้วก็ แบบ ตื่นเต้นว่ารสชาติไทยอ่ะ เขาจะสะท้อนรสชาติแบบไหนให้เราได้เห็นอีก
สามสี่วันที่ผ่านมานี้มันมีความสุขที่สุดเลยที่เราได้มีโอกาสมากับรสชาติไทยไหมอ๋อง
คือตอนนี้อยากหยุดตรงนี้ละ
อร่อยในรสชาติไทยใครได้ชิมก็หลง ทุ่มเทใจใส่ลงด้วยฝีมือคนไทยกลิ่นปรุงฟุ้งกระจายเกินบรรยายจริงหนอ ทำให้น้ำลายสอพอได้กินก็ยิ้มก็ชื่นใจ เปิดร้าน แม่ค้าตาหวานคอยต้อนรับอยู่ โปรดรู้ หัวใจชื่นชูถ้าคุณได้ชิม อิ่มแล้ว หวังว่าพรุ่งนี้มาอุดหนุน ใหม่ สุขใจ รสชาติแบบไทยไม่มีใคร ลืม